สวัสดีครับ Nonstop Auto Tires วันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งครับที่ลูกค้า จะมา เคลมประกันนะครับ Civic ตัวใหม่นะครับ ดูลูกค้าเอาไปเบียดมา ขอบ10ตัวนี้ขอบอะไรนะ อ๋อขอบ18ขอบ18 225 40 18เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อเดือนกันยา กันยาตุลาพฤศจิกายังอยู่ในประกันนะครับโอตานิ kc2000 225 40 18 เบียดมาฝั่งขวานะครับดูจากสภาพรอยเบียด อันนี้ก็เบียดนะครับนี่ยังสัปดาห์ที่20 กว่า 20 นะครับนี่เป็นรอยเบียด นะครับอันนี้รอยเบียดเป็นริมกาดนิดหน่อยนะครับอย่างนี้เคลมไม่ได้นะครับอย่างนี้ แต่ล้อหน้ามาดูล้อหน้า ล้อหน้ามี2จุดนะครับ1จุด อีกจุดอยู่ไหนนะ นี่ในนี้ครับ นี่จุดหนึ่ง โอ้ย นะครับ อันนี้ครับ ก็แผลถือว่าค่อนข้างใหญ่ อย่างนี้นะครับ ดู นะครับแผลค่อนข้างใหญ่ แบบนี้เคลมให้นะครับ1เส้น เคลมฟรีถ้าอยู่ในประกันนะครับ ถ้ายังอยู่ในประกัน100 วัน เปลี่ยนให้ทันทีไม่ต้องรอ นี่นะครับดูจากสภาพแผล อย่างนี้เคลมให้นะครับถึงไม่ถึงผ้าใบปกติไม่เคลมนะครับถ้าไม่ถึงผ้าใบแต่เคสนี้เคลมให้เพราะว่ามันก็ลึกพอสมควรนะครับเข้าลึกพอสมควร นะครับนี่ดูจากสภาพล้อที่เบียดมา โอ้โหเสียดายล้อแทน รอยเพิ่งโดนมาใหม่ๆแล้วครับ น่าจะซ่อมล้อหมดหลายบาทอยู่ อันนี้แผลใหญ่เลยอันนี้ก็แผลรองลงมานะครับเนี้ย ล้อหน้าขวาเคลมให้เรียบร้อย นะครับ225 40 18ปีปัจจุบัน เคลมเรียบร้อยถือบิลมาอย่างเดียวนะครับถ้าเข้ามาเคลม ถ้าไม่ถึงผ้าใบแต่แผลใหญ่เราก็เคลมให้นะครับปกติต้องถึงผ้าใบเท่านั้นที่จะเคลมให้ Civic ตัวใหม่ล่าสุดฝั่งขวา โดนมาทั้ง2ล้อเลยเสียดายล้อครับ อันนี้ล้อที่โดนยังสกปรกเลอะเทอะอยู่เลยครับนี่ โอ้ เสียดายจริงๆเคลมนะครับ1เส้นรอบนี้เคลมทันทีไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น ไม่ต้องส่งบริษัทครับทางร้าน Nonstop Auto Tires เคลมให้เลย โอเค ดูจากสภาพยาง ปุ่มด้านข้างยังอยู่นะครับ น่าจะใช้ไปประมาณ 6-7 พันโลประมาณนี้นะครับ ปี20ไปเบียดมาครับอุบัติเหตุเกิดได้เสมอ ซื้อยางกับทางเราปลอดภัยครับยังไงก็มีประกัน ราคาแพงนิดนึง แพงกับเขาหน่อยนึงแต่มีประกันนะครับลองตัดสินใจดูได้เลยว่าแบบไหนคุ้มกว่ากัน นี่รอยแผล ไอ้กล้องมาอ้ารอยแผลด้วยดิ ก็อ้ายก็ได้ นี่รอยแผลนะครับ ค่อนข้างลึกเหมือนกัน ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก ลูกค้านะครับ รถหล่อมากๆเลยเสียดาย <laughs> เสียดายล้อ ทำสีล้อหลายบาทอีก <laughs> มีสองแผลนะอันนี้แผลเล็ก ถ้าแผลอย่างนี้เคลมไม่ได้นะครับแผลเล็กๆอย่างนี้แต่ถ้าแผลใหญ่ อย่างที่ผมอ้าให้ดูอย่างเงี้ยเคลมได้ครับไม่ถึงผ้าใบก็เคลมให้ได้เพราะว่าค่อนข้างอันตรายละนะครับแต่ถ้าแผลเล็กแบบนี้เคลมไม่ได้ครับเนี่ยแผลเล็กอย่างนี้เคลมไม่ได้ครับ เสียดายมาก <laughs> ทิ้ง โอเค ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง Nonstop Auto Tires ร้านอยู่ตรงข้ามราบ11เส้นพหลโยธินนะครับติดกับธนาคารทหารไทย TMB ขอบคุณมากๆครับที่ตามชมจนจบคลิป